สิงห์ท่าเรือก็มีข่าวไม่ค่อยดีตั้งแต่ ก่อนเกมนี้ก็คืออาจจะโดนตัดแต้มนะครับแต่ว่าพอลงสนามก็ต้องเต็มที่เริ่มมาสองนาที บีซีเทโรไปพลาดแล้วจังหวะยิงยัดโอ้โหต้องเซฟครับลูกนี้ สกิมิชครับ จังหวะเก็บตกได้ สถานการณ์ถ้าโดนตัดแต้มนี้หนีตกชั้นเลยนะครับอ้าวล้มลงไปแล้วโอ้โหมีขวา ยอดรักพยายามจะฟ้องว่าจุดโทษผู้ตัดสินถนอมบริคุตไม่ให้ดูอีกทีครับจังหวะเติมขึ้นมาแล้วนี่ครับโอ้สกิดสกิดอย่างนี้มีเสียวเหมือนกัน ไม่ได้แต่ว่าฟรีคิกโอ้โหนี่ห้านาทีแรกของเกมนะครับเนี่ยโอกาสของสิงห์ท่าเรือเห็นจัดจะเนี่ยสามที แต่ว่าฟรีคิกของเรโดไม่ได้เมื่อสักครู่ดูเทโรบ้างโชชิโมจิโอ้โหยิงด้วยขวาหลุดกรอบออกไปครับ น่าสนใจว่าปีหน้าจะไปอยู่ที่ไหนหลังจากที่หมดสัญญาแล้วนะครับโชชิโมจิมาอีกที่โอ้โห ยิงลูกนี้เต็มข้อข้ามคานไปเยอะครับ สมชายโด อีกครั้งยิงไกลของพีรพัฒน์นชชัยยา ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ กลายเป็นเทโรเลยครับเกมในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกโอกาสเยอะมากอีกครั้งหนึ่งของโดแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับแม่
เทโรเองที่มีความหวังอยู่ครับหนึ่งในสองหนึ่งมันคั่วได้ก็ได้ถ้าแต้มขึ้นไปนะครับ
ใช่ครับ ดูอีกทีโอกาสนี้เข้าไปในกรอบลากหลุดเข้ามาแล้วยิงโอ้โห สาเลือกยิงเน้นๆแล้วครับแต่ไม่ผ่านมือของชนินครับ เมสซี่เจ
คนเลี้ยงคนยิงก็ไม่ใช่ใครหรอกครับชนาธิปสงกสิน
อืม
แข็งจริงๆครับเจ้าตัว
ครึ่งแรกศูนย์ศูนย์นะครับครึ่งหลังดูบ้างโอ้ยหลุดจากกับดักล้ำหน้า คิมยิงไปติดครับโอ้โห เสียดายครับตุสิทธิ์
ต้องชมทศพรนี่ออกไปบล็อกดีมากครับ
มาอีกทีจังหวะโหม่งลูกนี้ทศพรพุ่งปัดไว้ได้ยังตามเก็บโอ้โหสุดท้ายยังช่วยกันไว้ได้โอเคมันมากครับ คิมกึนโชครับโอกาสสองครั้งติดเฮโลเปิดมาแล้วมีล้มในกรอบเขตโทษ จุดโทษครับโอ้โห
โอ้
นันทโชติโพนานะครับหรือไพศาลโพนานั่นเองเป่าจุดโทษเลยครับ
อือหือ
อืม
อืมอืมมันก็ แล้วแต่ดุลพินิจของกรรมการครับ
แล้วก็เป็นจอร์จี้เวลคัมครับที่ลุกขึ้นมายิงเองดูสีหน้าของแฟนท่าเรือเสียดายเลยครับแม่มาเสียจุดโทษง่ายๆโดนนำแต่ว่าก็ยังลุยอุ้ยทศพรปัดไม่ดียังมียังมีแล้วยิงยัดเข้าไปเลยครับโอ้โหนี่เป็นอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กที่ขึ้นมาครับ
สุรเดชนะ
สุรเดชครับ
เล่นเซนเตอร์นะครับแต่ลูกนี้เป็นลูกเตะ set play นะครับขึ้นมาขึ้นมาทำประตูเองเลยนะครับนั่นแหละครับ
ดูครับจังหวะเปิดปัดไม่ดีครับแล้วเป็นจังหวะสกัดมาไม่ดีเหมือนกันโอ้โหสองสองเคลียร์ที่ไม่ดีเอาซะเลยสำหรับ บี ซี เทโรครับ นี่ครับเตะมาเหมือนมาเข้าทางสุรเดชพอดี หนึ่งหนึ่ง เกมกลับมาเท่ากันช่วงท้ายเทโรมาอีกแล้วแล้วเป็นโชชิโมจิโอ้โห
โอ้โห
นี่มาถูกที่ถูกเวลาตลอด
โชว์ที่มาจากนอกที่นอกจอเลยนะครับนอกจอทีวีเลยครับมาใส่นะครับมาไม่เห็นในจอทีวีเลยนะครับเห็นไหมครับพอบอลไปปุ๊บมาจากไหนไม่ทราบ
เห็นแบบนี้แล้วชลบุรีก็ยังเสียดายไม่หายนะครับ เคยไปคัดตัวที่นั่น
ออตมานนะครับที่เปิดเข้ามาโอ้โหดูครับแฟนสิงห์ท่าเรือรุ่นเยาว์เซ็งเลยครับ แล้วเทโรยังมีโอกาสอีกครับในช่วงท้ายเปิดเข้ามาจอจี้เวลคัมปิดกล่องเลยครับสามต่อหนึ่ง
อืม ดูเหมือนเขาจะลื่นไปแล้วนะครับแต่ก็ยังทรงตัว วอลเล่ได้ตรงนี้ครับ นี่นะครับมันลื่นไปแล้วนะครับเห็นไหมครับนะ
โอ้โห
ลื่นหน้าลื่นหลังเลยนะ
ครับ
แม่
แต่ยังสามารถที่จะทำประตูได้นี่
ใช่ครับเนี่ยครับศูนย์หน้าชั้นดีเป็นอย่างนี้แหละครับ
สามหนึ่งครับ ออกฝาโลงของจริงแต่ว่าสิงห์ท่าเรือก็ยังสู้นะครับเปิดมา ยิงลูกนี้แม่โดนไม่ดีเบา สารุตะ โอกาสนี้ก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วครับสำหรับสิงห์ท่าเรือ แล้วก็หมดเวลาครับ ที่แพทสเตเดียมสิงห์ท่าเรือแพ้คาบ้านกับ บี ซี เทโร หนึ่งต่อสาม น่าสนใจมากกับสิงห์ท่าเรือในช่วงโค้งสุดท้ายสามนัดต่อไปนี้ครับ